สวัสดีค่ะ หนูชื่อดารินค่ะ PODCAST KIDS สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีครับ
เรามาร้องเพลงกันเถอะ
เรามาร้องเพลงสาวสิบสองคน ตอนนี้ episode เก้าแล้ว
ใช่ค่ะ สาวกสิบสองคน มีพระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอน ฟิลิปมันทิวโทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ทาเดอัสเซโมนยูนาและโทโลมิวทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูนั่งนั่งเธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูเรื่องนางงานพระองค์ สาวกสิบสองคน มีพระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอน ฟิลิปมันทิวโทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส อาเลอาเซโมนยูนาและโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูเรื่องทั้งงานของฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูเรื่องงานพระองค์ สาวกสิบสองคน มีพระเยซูทรงเรียกซีโมนเปโตรอันดรูยากอบและยอน ฟิลิปมันทิวโทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส อาเลอาเซโมนยูนาและโทโลมิว ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซู เธอและฉัน ทรงเรียกเธออีกคน ทรงเรียกเธออีกคน เป็นสาวกพระเยซูร่วมทำงานพระองค์ บ๊ายบายค่ะทุกๆค
บ๊ายบายค่ะทุกทุกค
น
น
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าพรทุกทุกคน